คุณผู้ชมค่ะ Inside Society วันนี้นะคะ เราค่ะ มีคำถามหนึ่งคำถามคือถ้าหากว่าเราเจอ Re-born นะคะ สิ่งส่วนเกินต่างๆในร่างกายได้ เหล่าดาราเซเลบริตี้เขาจะ Re-born อะไรออกไปนะคะ แล้วก็มีใครบ้างตามปูนไปเลยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ขอซ้อมเดินพรมแดงก่อน เผื่อว่าแบบอนาคตจะผอมเพรียว slim up อะไรอย่างเงี้ยเออ เดินไปไหนอะเดินเข้างานสิเออนะ สวัสดีค่ะ พี่นะพี่มะปรางนำพามาให้ดิฉันมาเจอคุณอ้อมนะคะ
นะคะน้องสาวคุณอ้อมค่ะ
ค่ะ ก็คือ
คุณอ้อมเป็นเจ้าของ Slim Concept ค่ะ
ค่ะ เราจะ Re-born ยังไงดีคะพี่ขา
อย่างพี่มะปรางเนี่ย
อ่าอ่า
อ้วนไม่ยากค่ะ
อ้วนอะไรนะคะ
อ้วนไม่ยากคืออะไร
<laughs>
อ้วนไม่ยากก็คือเป็นคนที่อ้วนจากการทาน ไม่ได้อ้วนแต่กำเนิด
อ๋อ อืม
แรงตรงนี้ <laughs> คือคือคืออยู่ด้วยกันคือเขานี่แหละค่ะพา
ดังนั้น
ค่ะ
ดิฉันทาน คือเขาต้องรับผิดชอบในจุดนี้
อ๋อ
ถูกไหมคะ
ทาทานทีนี่ก็น่าจะหมดไปหลายบาทนะคะ
โอ้โหบ้านนี้เต็มเหนียวค่ะทานทานกับ
<laughs>
แต่แต่ตอนนี้จะไม่ให้ทานแล้วให้อด
บ้านนี้
ค่ะ
อาหาร เพราะว่าให้ทานน้อยลง
อืม
แล้วก็เราก็จับพี่มะปรางมา reborn
รีบอลคู่กับพี่ใหม่
ค่ะ
reborn คู่กับพี่ใหม่
ขอดูพี่ใหม่อีกทีได้ไหมคะ
นี่นะคะ
ขอขออยากรู้มากเลยว่าพี่ใหม่ลดได้ยังไงคะไปเจ็ดกิโล
อ่ะ
พี่ใหม่ใช้นวัตกรรมค่ะ
ค่ะ
เป็นศาสตร์ของการใช้ผลิตภัณฑ์ชั้นสูงจากอิตาลี
อืม
เอกลักษณ์ของพี่มะปรางก็คือจะเป็นคนที่อวบแล้วก็ดูดูดูท้วมเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราก็เลยมีเป้าหมายก็คือภายในสี่เดือนนี้
อ่า ค่ะ
เราจะต้องทำให้พี่มะปรางลดลงสิบกิโลกรัม
อืม ยังปิ๊งอยู่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีวิธีดูแล Re-born ตัวเองยังไงคะ ให้สวยเช้งแบบนี้
ก็เรื่องครั้งแรกก็คือเรื่องรับประทาน
ค่ะ
คือรูปร่างอะนะคะ คือพี่ทานทุกอย่างแต่ทานเพื่อรู้รส
เอาโมนิดเดียวนิดเดียวอืม
แค่นิดเดียวแล้วก็ไม่ทานคนที่ไปอะอ้วนแต่เราไม่อ้วน เพราะเขาต้องรับช่วงต่อจากเราใช่ไหมคะตั้ง
<laughs> ค่ะ แล้วมีส่วนเกินส่วนไหนที่เราอยากจะ Re-born ออกไปขจัดมันทิ้งออกไปบ้างไหมคะ
ผู้หญิงก็คือหน้าท้อง
โอ้หน้าท้องนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยแบบนี้ไม่ต้อง Re-born แล้วมั้งพี่ขา
อ๋อจริงๆคนชอบคิดว่าเป๊ะนะครับแต่จริงๆว่าเราก็มีส่วนที่ไม่เป๊ะครับ
อ๋ออ๋อ ยังไงส่วนไหนคะ
เอ่อช่วงหลังนี้เขาฮิตซิกแพคใช่ป่ะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ซึ่งมันยากมากแบบว่าเออแล้วผมเนี่ยก็ยังมีแบบไขมันอยู่เยอะมากในช่วงท้องเนี่ยครับเลยรู้สึกว่าอยากจะ
โอ้
Re-born ส่วนเนี้ยครับ
ตอนนี้เริ่มขึ้นมากี่แพ็คแล้วคะ
อ๋อจริงๆตอนนี้ <chuckles> เอ่อจากแพ็คหนึ่งกำลังจะเป็นสองแพ็คแล้วกันครับ
เอาเป็นสองแพ็คอยู่เป็นสองแพ็คอยู่นะคะ
ครับสองแพ็คก่อนนะ
ฮัลโหลบี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มีเมียแล้วไม่เอาเออเออพอแล้วพอแล้ว
ครับผมเออ <chuckles>
สนุกกันไปแล้ว
ฮะ
วันนี้จะมารีบง Re-born อะไรตัว อยากจะเอาส่วนไหนออกไปเลย
ก็ บี้เหรอ
อ๋อ
ถ้าเป็นบี้นะ
อืม
ท้องน้อยท้องน้อย
เฮ้ยแต่มันไม่ใช่นะที่เรา
มีนิดนึง
หรอ
ยังไงมันก็มีนิดนึงอยู่
ฮัลโหลกุ๊กกิ๊บยังไงนะมีเหรอโอเครู้เรื่องบายอืมคุยกับใครเนี่ย
โอเค รู้เรื่องนะ รู้เรื่องนะ <chuckles> ยังไงมันก็มีอยู่นิดนึงนะฮะเพราะว่าเวลาแบบ ถึงแม้ว่าเราแบบมันจะมีกล้ามหน้าท้อง แต่ยังมันก็มีไขมันแบบบางๆอยู่ชั้นหนึ่งบี้ไม่อยากให้มันมีเลยอ่ะ
อ่า บางบาง บางบางๆไปอีก
บี้ไม่อยากให้มันมีเลยอะ
มันมีเลยอยากไม่อยากให้มันมีเลยใช่ไหม
ให้มันแบบขึ้นมาเป็นเส้นเลือดเลยอะ
ทำยังไงล่ะ
ก็ต้องฟิตเยอะๆอะ
อ๋อก็ต้องให้กุ๊กกิ๊บนะช่วยกันฟิตนะ
โอ้ยไม่ต้องฟิตหรอกฟิตเอง
เอาฟิตเองฟิตเอง
ฟิตเองฟิตเอง
วอร์มในการเดินพรมแดงของเรานะคะสวัสดีค่ะคุณพี่ขา วันนี้นะคะก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วยเป็นยังไงบ้างเราอยากจะ
อืม
Re-born ส่วนไหนออกไปบ้างไหมคะ
เอาเรื่องจริงหรือว่าอิงนิยาย
เอาเรื่องจริงค่ะ
ก็จริงๆจริงๆทั้งตัวเนี่ยก็จะบอกจะบอกพอใจแล้วก็จะดูมั่นไปนิดนึงแต่ว่ามันก็มีส่วนเกินนิดหน่อยแต่จริงๆถ้าอยากจะ
เอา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  เอา ค่ะ
Re-born แล้วเกิดใหม่จริงๆอาจจะเป็นเรื่องของอะไรอะเอ่อ
ค่ะ
เป๊ะเป๊ะไป
อ๋ออ๋อ
อาจจะเป๊ะไปจนคนเขาเขาเหนื่อย
เอ๊ะ เฮ้ยทำทำหรือเปล่าตรงไหนอะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยเออ อะไรอย่างเงี้ย
อยากจะให้ Re-born แบบว่าให้มีส่วนแบบว่าเฮ้ย บ้งบ้งบ้างสักอย่างหนึ่ง
ก็อยากจะอะไรอยากสูงวันนี้
อ๋ออ๋ออยากสูงอยากสูงกว่านี้
อยากสูงวันนี้อยากสูงวันนี้
ก็สูงแล้วนะ
อยากเจออากาศข้างบน
กินชาดีกว่าแก้วนี้คนยังกินไม่หมดเสียดายนะคะเราต้องกินให้หมดค่ะ <laughs> เสียดายไงคนกินแล้วก็ต้องกินต่อแก้วนี้เหรออุ้ยไม่ อ๋อบูฮาวายเหรอคะ อุ้ยค่ะเนี่ย แต่ต้องกินให้หมดเพราะเขากินไม่หมดไงอืม ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอุ้ย น้ำฟรีคนกินไม่หมด <laughs> คุณผู้ชมค่ะมีความอลังการมากนี่ก็คือ พี่ใหม่เกิดใหม่จริงๆค่ะสำหรับ Inside Society วันนี้นะคะ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ แต่ยังไม่หมดนะคะ ต้องไปติดตามอัปเดตข่าวกับน้องทักกี้ก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะ อลังการมากกับพี่ใหม่ ดูภาพบรรยากาศต่อเลยค่ะ